ไปลุ้นกันว่า ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นะครับ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เมื่อคืน ทางพรรคภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินเนี่ยออกมาแถลงแล้วนะครับ โดยปกติผมกับคุณอนุทินก็สนิทสนมกันเคารพนับถือกันมา 30-40 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้สมหวังนะครับพี่หนูขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ แล้วก็เรียกร้องก่อนเลย <laughs> เรียกร้องก่อนเลยนะพี่หนูกลับมาเป็นนายกเที่ยวนี้ พี่หนูต้องมาปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องข้าวหลาม ให้ชาวบ้านเขานะครับ ที่พี่หนูสั่งห้ามเขาไว้อะไม่ให้สั่งนำเข้ามา2 ปีกว่าแล้วเกือบ3 ปีเนี่ย มันทำให้ประชาชนเดือดร้อนครับพี่หนูครับ นะ ถ้าพี่หนูได้มาเป็นนายกเนี่ย ผมเรียกร้องเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านตาสีตาสาจะไปขอญาติมีและใช้ข้าวหลาม ไม่ได้เพราะร้านปืนทั่วประเทศ สั่งนำเข้าไม่ได้ทั้งที่เขามีสิทธิ์ตามกฎหมายเพราะเขาได้รับอนุญาตให้ จำหน่ายอาวุธปืนแต่ไปจำกัดสิทธิ์ไม่ให้เขาสั่งนำเข้าอันนี้เขาเดือดร้อน ไอ้ร้านปืนเดือดร้อนมันยังไม่เป็นไรแล้วครับแต่ผลกระทบมันมาตกกับชาวบ้าน ชาวบ้านก็ ไม่รู้จะไปที่ไหนของมันก็แพงขึ้นอะไรขึ้น อีกประการหนึ่งเรื่อง ข้าวหลามสวัสดิการ ผม เรียกร้องมาหลายครั้งแล้วนะครับ ขอให้ พี่หนูเนี่ย แยกโควต้าระหว่างที่จะอนุญาตให้ชาวบ้าน ตอนนี้ระเบียบเดิมที่ พี่หนูเคยกำหนดไว้นะครับว่า อำเภอหนึ่งห้ามออกเกิน30กระบอก มันก็ไปบีบชาวบ้านสิครับ ชาวบ้านจะไปขอมันก็ไม่ได้ผมเป็นห่วงชาวบ้านครับต้องแยกโควต้าสวัสดิการ ออกจากโควต้าของชาวบ้านนะครับ ผม ฝากเรื่องนี้เข้าไว้นะครับ มันยังไม่แน่หรอกครับมันยังไม่มีอะไรแน่นอนครับการเมืองเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาตลอดเวลานะครับ นะฮะ ตอนนี้มันทำท่าว่าท่านอนุทินเนี่ยรวบรวมเสียงนะครับรวบรวมเสียงได้ พอโดยมีพรรค ของคุณเท้ง นะครับพรรค พรรค อะไรเขาเปลี่ยนเป็นพรรคอะไรวะ พรรคประชาชนเนี่ย ช่วยสนับสนุน แล้วก็เท่มากนะไอ้พรรคนี้นะผมว่า สนับสนุนให้ แล้วก็ไม่รับตำแหน่งอะไรอ่ะผมมองว่าเท่ เขาถืออุดมการณ์นะฮะ แล้วก็ให้ยุบสภาภายใน4 เดือนผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยให้ยุบสภาภายใน4 เดือนยุบแม่นไปเถอะนะครับไอ้พวกเหี้ยๆนี่จะได้กลับมาไหว้เราสักทีนึง นะ ยุบเลยครับยุบเลยนะครับ โอ้โหตอนจะเลือกตั้ง มันมากราบเราเนี่ยมากราบคุกเข่ากราบตักเลยนะคุณยายคุณยายนะครับคุณป้าคุณลุง ไอสัตว์พอได้เป็นสส โทรก็ไม่ติด โทรก็ไม่ติดเดือดร้อนอะไรก็ไม่ทำนะฮะ ยุบเลยครับ สถานภาพมันจะได้เปลี่ยน พวกนี้แม่นจะได้มากราบเราอีก แถมกระมิดกระเมียนจะแอบเอาตังมาให้500อีก1,000อีก นะครับถ้ามันซื้อเสียงเที่ยวนี้บอกไม่เอาแล้ว นะครับอย่าไปเอา นะฮะ สมน้ำหน้าประชาชนนะ ก็เสือกไปเอาตังเขา300 500ไงมันถึงได้วุ่นวายอย่างเงี้ยบ้านเมืองนะครับ ผมเห็นด้วยครับยุบสภาไปเถอะครับนะฮะ4 เดือนยุบสภาไปเลยนะครับ แม่นอยากให้ยุบทุกปีนะ เพราะมันจะได้เอาเงินมาแจกชาวบ้านไงที่มันโกงมันกินไปมันก็ต้องเอามาแจกชาวบ้านคนหนึ่งจะเป็นสสต้องใช้ประมาณ30 ล้านถึง50 ล้าน30 ล้านถึง50 ล้านนะครับต่อไปค่าตัวประชาชนก็จะแพงขึ้นนะอ้าวแม่น ถ้าจะแก้กฎหมายใหม่นะแก้เลยว่าอนุญาตให้ซื้อเสียงได้ เอาให้มันสะใจไปเลยนะครับ <laughs> วุ่นกับเรื่องการเมืองมันทุกข์นะมันทุกข์ครับมันทุกข์กัน นะ ผมรู้จักสนิทสนมกันครับผมเข้าใจบริบทของแต่ละคนนะครับที่คนนั้นไปรวมกลุ่มนี้คนนี้ไปรวมกลุ่มนั้นนะครับมา เวลาจะใช้ นักรบเนี่ยมันต้องใช้ให้กับถูกกับบุคลิกเขา ถูกกับบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอเขานะครับ ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องพืชผลการเกษตรเนี่ยขอให้เห็นใจชาวบ้านหน่อยเถอะ ราคาตกชิบหายไว้ป่วงแล้ว นะครับ ข้าวโพดเหลือไม่เท่าไหร่ข้าวเหลือ ไม่เท่าไหร่ขาดทุนกันครับ ชาวไร่ชาวนาก็อักเลือดแล้วนะฮะ ไม่ไหวราคายางพาราราคาปาล์มตกแหลกลานหมด นะครับไม่รู้จะมีไปทำไมรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย นะครับ มันต้องช่วยกันครับมะพร้าวไม่ไหวครับชาวบ้านเขาอยู่ไม่ไหวฮะท่านก็จะ ไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถของท่านให้เต็มที่เลยนะครับ ทำได้อย่างเดียวเลยเปิดโควต้า ให้น้ำมันปาล์มเข้าเปิดโควต้าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ราคาเราตกต่ำนะฮะ ก็ถ้าเข้ามาเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันหน่อยนะครับ ให้ช่วยกันหน่อยนะครับ ไอ้ช่องนี้มันเป็นไรก็ไม่รู้เครือข่าย DTAC นี่มันค้าง ตลอดเลย ผมก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยน ค่ายสักที ตอนนี้มันค่ายไอ้ AIS เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เกิดเหตุโดนใครทำร้ายหรือ เกิดอุบัติเหตุเราโทรไปแจ้งตำรวจ191เนี่ย AIS เขาพัฒนาระบบ ให้บอกพิกัดเราได้เลยโดยเราไม่ต้องเปิดแผนที่นะครับเขาจะรู้ว่าคุณยายอยู่ตรงจุดนี้ รถพยาบาลกู้ภัยตำรวจจะมาช่วยได้ทันท่วงทีเลย นะครับแต่ถ้าเป็นระบบอื่นเขายังไม่พัฒนาแต่ผมคิดว่าคงจะพัฒนาติดตามกันไม่ใช่ AIS มาจ้างให้ผมโฆษณานะไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ใช่ฮะ แล้ว เราเดี๋ยวตอนใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ยนะผมก็จะ มาพูดมาแนะนำชาวบ้านว่าควรจะ เลือกใครที่ว่าเป็นคนดีนะครับ ผมเข้าใจทุกบริบทครับใครจะกลับข้างไปอยู่ฝ่ายไหนใครจะ อะไรนะใครจะแยกกลุ่มไปอยู่ฝ่ายไหนผมเองไม่เล่นการเมืองครับ อยู่เป็น ศาลเจ้าเก่าๆผุๆอยู่อย่างเงี้ยเป็นประชาชนที่เกษียณอายุมาก็ใช้ชีวิตตามอัตภาพผมนะฮะมีก็กินนะครับ มีก็กินไม่มีก็อด แล้วถ้าอดเนี่ยผมได้เปรียบเขาผมสมาทานศีลแปดผมกินวันละมื้อเดียวคนอื่นอด3 มื้อผมอดแค่มื้อเดียว นะครับกินมากก็ตายง่ายกินน้อยก็ตายช้านะฮะมา เพราะ กิน3 มื้อพวกกิน3 มื้อเนี่ยโอ้โห กิน3 มื้อเนี่ยก็จะตายเร็วหน่อยนะฮะ มันต้องอดถ้าจับ ต้องอด นะครับโดยเฉพาะน้ำตาล ไขมันของปิ้งย่างเนี่ย ทำเป็นสอนเขาผมนะแต่ก็ตัวเองแดกทุกอย่างเหมือนกัน <laughs> คนดีก็มีครับนักการเมืองที่ดีก็มีนะครับผมก็พูด ส่วนใหญ่มันเป็นประเพณีอ่ะ ใช้คำว่าเป็นค่านิยมไปแล้วซื้อเสียงกันเป็นค่านิยมไปแล้ว คนดีๆไปเลือกตั้ง ถ้าไม่ซื้อเสียง เขาก็หาว่าใจดำคนอื่นเขายังให้เลยมึงทำไมไม่ให้นะ อ๋อหมวกมีครับ ทั้งหมวกทั้งเสื้อมีครับเนี่ย เขาให้ผมใส่นะครับที่จริงผมก็เอ้ย ถ้าใส่สีดำเนี่ยมันทุกข์นะ มันทุกข์นะครับแต่ผมเนี่ยชอบใส่สีดำ นะครับชอบใส่สีดำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เพราะว่า มันดูถ้าตัวอ้วนมันก็จะดูผอมลง
สีดำเท่นะท่าน
มันไม่ใช่เท่หรอกเวลาเราจะหนีใครจะหลบใครมันเข้าที่มุมมืด
มันชอบมุมมืด
ตำรวจเนี่ยจะสังเกตอย่างนี้นะครับพวกนักรบเนี่ยเขาจะใส่สีดำกัน เขาจะไม่ใส่สีขาวรองเท้า จะเป็นสีขาวไม่ได้มันจะทำให้ข้าศึกศัตรูเนี่ยมองเห็นนะครับ
ไม่ใช่สีส้มเหมือนกัมพูชาใช่ไหมท่าน <laughs> ไอ้เหมือนกัมพูชาสี
ไอ้สีไอ้ฮุนเซนเนี่ยไอ้ฮุนเซนมันช็อกตายไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้มันดีใจว่ามันปล่อยคลิปมาแล้วนายกอุ๊งอิ๊งโดนศาลปลด โดนศาลปลดไอ้ฮุนเซนดีใจเอาหัวโขกพื้นกินไวน์กินเบียร์ไปเมื่อคืนไอ้นี่มันบ้าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันบ้า นะฮะ
ได้เสื้อเกราะไปใส่สีส้มสบายไปเลย
เราอย่าไปยุ่ง ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ครอบครัวเรารักๆกัน พ่อไปชอบสีแดงแม่ไปชอบสีเหลือง หลานไปเป็นสลิ่ม เหลนไปเป็นสีส้มแตกแยกกันแล้วถามว่าเขาได้เป็นนายกเขาได้เป็นรัฐมนตรี เขาเอาตังเอาข้าวมาให้เรากินไหมไม่ และจะไปทะเลาะกันเรื่องการเมืองทำไม เราอยู่รักสามัคคีกันในครอบครัวกันนะครับมีอะไรที่จะเรียกร้องให้ประเทศชาติมันดีขึ้น นะครับ นะฮะจะทำให้พืชผลการเกษตรดีขึ้นอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง นะครับ ผมไม่เข้าใจ สมัยก่อน พ่อสีแดงแม่สีเหลือง ลูกเป็นสลิ่ม อะไรวะ ครอบครัวดีๆกันไปเอาการเมืองเข้ามาอย่าเอาการเมืองเข้าไปอยู่ในครอบครัวครับปล่อยมันเถอะครับเขาจะไปเป็นอะไร เป็นผมจะบอกนะครับ ดีๆกันสนิทสนมกันเนี่ย พอได้เป็นรัฐมนตรีแล้วสันดานเปลี่ยน สันดานเปลี่ยนครับ เริ่มหูอื้อพูดไม่ฟังคิดว่าตัวเองเก่ง นะครับคิดว่าตัวเองเก่งไม่ฟังใครเลยนะครับอีโก้สูงนะฮะบางคนได้เป็นแค่สสก็ คิดว่าบินได้แล้วคิดว่าบินได้แล้วปับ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 แล้วนะฮะมา เราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งนะครับสิทธิ์หนึ่งเสียงเวลาเข้า สภา เวลาเข้าไปเลือกตั้งมันเป็นสิทธิ์ของเรา นะครับ ผมพูดสสคนได้ไหม
ได้ค่ะ
ศักดาวิเชียรศิลป์ นี่พรรคเพื่อไทยก็อักเลือดนะครับ นายศักดาวิเชียรศิลป์สสกาญจนบุรีเขต4อดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาลนะครับ ไอ้คนนี้เป็นน้องผมนะ ตอนนั้นเขาก็บอกพี่ผมขอให้เขาบอกศักดา คุณเป็นอธิบดีเนี่ย เดี๋ยวไปขอท่านป้อม เอางบประมาณมา ศักดาทำให้จังหวัดกาญจนบุรีที่พี่อาศัยแผ่นดินเขาอยู่เนี่ยมันเจริญหน่อยได้ไหมวะ เพราะว่า โซนตะวันออกเราเนี่ยเขาเรียกอีสานของกาญจนบุรีนะครับห้วยกระเจ้าเลาขวัญหนองปือ นะครับบ่อพลอยตรงนี้คือโซนภาคอีสานของกาญจนบุรี สมัยนั้นท่านพลเอกสมชายวิษณุวงศ์ยังเป็นสสนะครับและลุงป้อม เป็นรองนายกแต่เป็นคนคุมเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ ผมก็ คิดแผนว่า จะเจาะน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนะครับ เจาะเป็นอุโมงค์แล้วเอามาลงที่ห้วยกระเจ้าเลาขวัญ นะครับเพราะตรงโน้นมันพื้นที่สูง ก็ ปรากฏว่า ท่านพลเอกสมชายอดีตสสนะครับพรรคพลังประชารัฐก็ไปขอลุงป้อมโดยผมเนี่ยเป็นตัวเจ้าขี้เจ้าการขอเลย ลุงป้อมอนุมัติโครงการครับมันจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่แม่งเสือกไปติดไอ้นั่นครับ เสือกไปติดที่ อะไรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพย์ซึ่งตอนนั้นนี่ ท่านรัฐมนตรีท็อปวราวุธ นะฮะเพราะว่ามันจะ ไอตัวรัฐมนตรีท็อปไม่มีปัญหาแล้วครับไอหนูนี่มันนิสัยดีนะครับบอกได้ครับได้ครับแต่ปรากฏว่ามันไปติดระเบียบของกรมอุทยานว่าจะเจาะอุโมงค์ผ่านกรมอุทยานอะไรเงี้ยบอกอย่างนั้นไม่ต้องทำแม่นถ้าติดปัญหาอย่างนี้เอาที่เราทำได้ ก็ไปขอศักดาเนี่ยเฮ้ยศักดา มึงระดมคนมาขุดน้ำบาดาลแม่อันได้ไหมวะ ใช้น้ำบาดาลเนี่ยอธิบดีศักดาเก็ตเลยครับพี่ นะครับ ก็ระดมทุนลุงป้อมหาทุนให้ศักดาเอาคนมาขุดจนตอนนี้ ชุ่มฉ่ำ ห้วยกระเจ้าเลาขวัญหนองปลือนะครับชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำเลยครับชุ่มฉ่ำนะฮะ แล้วก็ไอ้น้องคนนี้นะไอ้ศักดาเนี่ย มันก็อยากลงการเมืองในนามพรรคพลังประชารัฐแต่พลังประชารัฐเนี่ย มันมีไอ้แหลมอยู่นะครับลูกกำนันเสียยังเป็นในนั่นอยู่ยังเป็นสสอดีตสสนะครับลุงป้อมก็ไม่กล้าตัดคนเก่าก็ต้องเอาไอ้เจ้าแหลมเป็นนะครับแต่ผมมองว่าไอ้ศักดาเนี่ย เขาเป็นคนผลงานดี แต่ว่าโดยนิสัยส่วนตัวจะเป็นคนแข็งๆไม่ยอมใครหน่อยนะ ตอนสมัยเป็นอธิบดีกรมอุทยานมีสสพรรคเพื่อ พรรคหนึ่งอะพรรคเพื่อไทยมั้ง มาเรียกเงินมัน5 ล้านเขาเอาเรื่องครับไอ้นั่นติดคุกติดตารางไปเลยนะถูกออกจากสสไปเลยนะนี่คือศักดา เขาไม่มีพรรคที่จะลงเขาก็เลยไปลงพรรคเพื่อไทยนะครับแต่พอเมื่อคืนไปนั่งแถลงข่าว กับอนุทินชาญวีรกุลทัวร์ไปลงให้ศักดาเลยหาว่าทรยศหักหลัง นะครับหาว่าทรยศหักหลังพรรคเพื่อไทยเอาพรรคพวกพรรคเพื่อไทยไป10 คน14 คนก็ไม่รู้ ผมว่าก็ศักดามันไปอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูดำดูแดงอะไรกับมัน นะครับ ผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเรื่องการเมืองนะแต่ผมว่าไอ้ศักดาเขาเป็นสสแล้วก็ มันทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นน่ะมันเจริญขึ้นน่ะ ดีกว่ามาเป็นและแดกเงินเดือนไปไม่ทำอะไรเลยวิ่งงบประมาณมาแล้วไปกินข้าวหัวคิวอย่างเงี้ยผมก็ไม่ happy นะผมก็ไม่ happy นะครับ บางคนเนี่ย เป็นไร้ประโยชน์อ่ะ เป็นไร้ประโยชน์อ่ะ ถ้าเป็นแล้วมีประโยชน์เนี่ยผมก็จะมาพูดนะครับ ผมไม่เคยติดต่อกับศักดาครับ กี่ปี7 ปี8 ปีอะไรก็ไม่เคยติดต่อครับแต่ว่า ถ้าสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะฮะ เขาอยู่เขาอึดอัดใจเขาก็ต้องนั่นนะฮะ